สวัสดีนักศึกษา ชั้นปีที่หนึ่งนะครับ รหัส สองห้าหกสี่ กับผม ดร.เอกบุตร อยู่สุขนะครับ รองคณบดี ดูแลเรื่องของงานวิชาการ ขอยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกๆคน นะครับ ด้วยในสภาวะการนะครับ ที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็อยากจะแจ้งนักศึกษาว่าเราเองเนี่ย ได้มีความตระหนักนะครับ เรื่องของการเรียนการสอน ดังนั้นเองเนี่ยทางมหาวิทยาลัยเองและคณะเอง ก็เน้นการเรียนการสอนมีสองรูปแบบนะครับ ทั้งแบบออนไลน์และแบบ onsite onsite เองเนี่ยทางคณะเองก็จะนัดนะครับให้นักศึกษามาเป็นกลุ่ม ในเฉพาะวิชาที่เป็นงานปฏิบัติ นะครับ ซึ่งนักศึกษาเองเนี่ยก็จะได้รับในเรื่องของข้อมูลการติดตามจากอาจารย์ที่ปรึกษาอีกครั้งหนึ่ง ในเบื้องต้นนะครับ นักศึกษาเองเนี่ยควรศึกษานะครับในคู่มือในเรื่องของ นักศึกษาของปี สองห้าหกสี่ นะครับ ในคู่มือเองเนี่ยจะมีเรื่องของรายละเอียด มีกรอบ มี เอ่อเอกสารที่เกี่ยวข้องกับทางด้านงานวิชาการ นะครับ งานวิชาการมีอะไรบ้างที่มีความสำคัญ เริ่มต้นตั้งแต่นักศึกษาเข้ามานะครับ นักศึกษาเองต้องมีความพร้อม ความพร้อมในที่นี้ เราอาจจะมีการเรียนออนไซต์และมีการเรียนออนไลน์ แต่นักศึกษาเอง ก็จำเป็นต้องมีการเตรียมเรื่องของชุดนักศึกษา นะครับ ซึ่งชุดนักศึกษาเองเนี่ย ก็มีตามรูปแบบนะครับของในคู่มือ นะครับของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ทีนี้เมื่อนักศึกษาเข้ามา นักศึกษาเองจำเป็นต้องรู้จักในเรื่องของสถานที่ นะครับ ว่าในแต่ละสถานที่นั้นหน่วยงานแต่ละหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์กับนักศึกษาอยู่ณที่ใด นะครับ เมื่อรู้จักสถานที่แล้วเราต้องรู้จักคน หน้าที่ของคนของเจ้าหน้าที่ของพี่ๆทั้งหลายแหละ ที่เขาจะคอยดูแลช่วยเหลือในระหว่างที่เราเรียนในมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญ ยิ่งเจ้าหน้าที่พี่ๆที่อยู่ในคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม นักศึกษาเอง นะครับ สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมได้ ว่าอาจารย์แต่ละท่านนะครับ ชื่ออะไร นะครับ อยู่สาขาไหน พี่ๆเจ้าหน้าที่แต่ละคนรับผิดชอบงานเกี่ยวกับอะไร เราเองจะได้ไปประสานถูกตรง กับสิ่งที่เราต้องการ นะครับ รู้จักที่ รู้จักคน ดังนั้นเองเมื่อนักศึกษาเนี่ยเข้ามาปุ๊บ สิ่งที่นักศึกษาต้องรีบทำในอันดับแรก คือ ดูเรื่องของตารางเรียนตารางสอน ตารางเรียนตารางสอนเองนักศึกษานะครับ ก็จะเข้าไปลิงก์นะครับ มีกลุ่ม ไลน์ มีกลุ่ม คิว อาร์ Code ที่นักศึกษาเองจะสามารถติดต่อกับอาจารย์ผู้สอนได้ นะครับ ในการเรียนการสอนของระดับมหาวิทยาลัย อยากจะแจ้งนักศึกษาว่าการเรียนการสอนจะไม่เหมือนในระดับมัธยมศึกษา นักศึกษาเองต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ ต้องมีการค้นคว้า ต้องมีการหาข้อมูล ซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยยิ่งมีการเรียนทางด้านออนไลน์ นักศึกษาเองเนี่ยต้องเข้าไปศึกษาหาข้อมูล หาความรู้เพิ่มเติม นะครับ ซึ่งในเรื่องของการเรียนเอง ถ้านักศึกษาเข้ามาใหม่นะครับ นักศึกษาในระดับมัธยมศึกษาหรือระดับปวส นักศึกษาสามารถเทียบโอนได้ ต้องรีบนะครับดำเนินเรื่องของการเทียบโอน นำคำอธิบายรายวิชามาตรวจเช็ค นะครับ เมื่อนักศึกษาเทียบโอนนะครับ มันก็มีการยกเว้นในเรื่องของการเรียนในรายวิชานั้น แต่ในการเทียบโอน เกรดนักศึกษาต้องอยู่ในระดับ สอง หรือ สี่ นะครับ ในส่วนลักษณะของงานวิชาการในด้านอื่นๆนะครับ จะมีอยู่เยอะแยะมากมาย นักศึกษาสามารถหาข้อมูลอ่านได้ในคู่มือ ไม่ว่าการถอนนะครับ การขอมีสิทธิสอบนะครับ การเพิ่มวิชา การยกเลิกวิชา ซึ่งรายละเอียดจะมีทั้งระบบและกลไก ให้นักศึกษาได้รู้ว่าเราเองจะต้องไปติดต่อใครที่ไหนอย่างไร คนที่หนึ่งที่สองที่สามตามลำดับ เพราะฉะนั้น นักศึกษาเองเนี่ย คนที่ใกล้ตัวนักศึกษาที่สามารถปรึกษาได้ที่สุดก็คืออาจารย์ที่ปรึกษา นะครับ เดี๋ยวนักศึกษาจะทราบอีกครั้งหนึ่งว่าอาจารย์ที่ปรึกษา ที่ดูแลนักศึกษาในแต่ละสาขาในแต่ละชั้นปีนั้นมีใครบ้างนะครับ ถึงอย่างไรนะครับก็ฝากนักศึกษา นะครับ ไว้ว่าในการเรียนการสอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออนไซต์ ทางคณะทางมหาวิทยาลัย มุ่งเน้นวิชาการให้นักศึกษานั้นได้มีความรู้ ให้มีองค์ความรู้เพื่อนำไปใช้ในการทำงานในชีวิตประจำวัน ได้อย่างยิ่งนะครับ ไม่น้อยกว่ากับการที่เรามาเรียนที่ มหาวิทยาลัย อาจจะเป็นช่วงแรกๆนะครับ เมื่อสถานการณ์คลี่คลายเราอาจจะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเต็มรูปแบบ นะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาเองก็ควรเตรียมตัวนะครับ เตรียมความพร้อม ไม่ว่าจะเรียนออนไลน์หรือออนไซต์ก็แล้วแต่ นะครับ ท้ายนี้นะครับก็ขอยินดีต้อนรับนะครับนักศึกษา รหัส สองห้าหกสี่ นะครับ เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมครับ สวัสดีครับ